ค่ะโรคจิตเนี่ย ถ้า พูดถึงเป็นคำภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเรียกว่า psychotic นะคะก็คือเป็นเป็นโรคที่ ผู้ป่วยเนี่ยจะไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่น เห็นภาพนะคะหรือว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซึ่งไม่มีของจริงอยู่ที่ตรงนั้นนะคะอันนี้ก็คือเหมือนกับเขาไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น psychotic หรือว่าโรคจิตนะคะซึ่ง คำว่าโรคประสาทอีกคำหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นคำเก่าเนี่ยเขาก็จะหมายถึงว่า มีอาการ เหมือนกับวิตกกังวลนะคะมีอาการ ที่เครียดอย่างเงี้ยนะคะก็จะเรียกว่าเป็นโรคประสาทอย่างเงี้ยได้อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสองคำนี้ ไม่ควรที่จะเอามาใช้ในการพูดว่ากล่าว คนโดยทั่วไปที่ที่ไม่ได้ คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นโรคเหล่านี้นะคะเนื่องจากว่าจะเป็นการทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเหล่านี้ โดนมองไม่ค่อยดีนะคะโดนแล้วก็จะโดนกีดกันทางสังคมได้เพราะฉะนั้นคำพวกนี้ก็ควรควรหลีกเลี่ยงที่จะเอามาใช้เรียกกันเรียกกันเล่นๆหรือว่ากล่าวกันโดยทั่วไปเพื่อ ช่วยช่วยปกป้องผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคเหล่านี้ คือ ความเครียดเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า stress นะคะเวลาเราใช้คำตรงนี้ก็จะเหมือนกับว่า เป็นภาวะการตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามากระตุ้นนะคะซึ่งก็คือ stressor นะซึ่งการตอบสนองตรงนี้เนี่ยก็จะทำได้ทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจอะไรต่างๆเนี่ยรวมๆกันได้เลยแล้วก็เรียกว่าเป็นความเครียดได้นะคะส่วนความวิตกกังวลเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของการบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกภายในของเราว่าเรากำลังรู้สึกวิตกกังวลอยู่ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เรารู้สึกวิตกกังวลก็ย่อมมีอาการตอบสนองทางระบบประสาทอัตโนมัตินะคะที่เปลี่ยนแปลงไปได้เช่นบางคนก็อาจจะมีใจสั่นมีเหงื่อออกมีปวดท้องอะไรเงี้ยนะคะที่ร่วมกันได้กับ ความรู้สึกที่เรากำลังวิตกกังวลอยู่นะคะร่วมไปกับบางครั้งก็จะมีอาการของทางด้านการคิดที่มันบิดเบือนไปบ้างนะคะเช่นอาจจะไปมองว่าอันตรายที่อยู่รอบตัวเรามันมากซะเหลือเกินในขณะที่ ตัวเรามีความสามารถที่ไม่เพียงพออย่างเงี้ยก็จะทำให้เป็นแหล่งของการเกิดความวิตกกังวลได้ค่ะ